ลองนึกภาพดูสิครับคุณกำลังนั่งมองหาประกันชีวิตออนไลน์เพื่อปกป้องครอบครัวในอนาคตแต่ทันใดนั้นคุณอาจกำลังตกหลุมพรางที่ซ่อนความเสี่ยงมหาศาลอยู่ได้ สมาคมประกันชีวิตไทยส่งสัญญาณเตือนภัยใหญ่ให้กับทุกคนที่คิดจะซื้อประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพผ่านช่องทางออนไลน์จากบริษัทต่างชาติที่ไม่ได้ใบอนุญาตให้ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยเพราะนี่อาจนำไปสู่การสูญเสียสิทธิทุกอย่างของคุณอย่างไม่น่าเชื่อแต่รอก่อนแล้วโชคยังดีที่เราจะพาไปสำรวจความเสี่ยงเหล่านี้ให้ชัดเจนขึ้นพร้อมคำแนะนำเพื่อป้องกันตัวเอง นางนุสรา อัศกุล บัญญัติปิยพจน์ในฐานะนายกสมาคมประกันชีวิตไทยได้ออกมาเตือนประชาชนอย่างหนักแน่นให้ระมัดระวังสูงสุดในการเลือกซื้อประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลหรือออนไลน์ที่เสนอขายโดยบริษัทหรือนิติบุคคลจากต่างประเทศที่ไม่ได้รับการอนุญาตให้ประกอบธุรกิจประกันภัยในประเทศไทยเนื่องจากเรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ปัญหาเล็กน้อยแต่สามารถก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อผู้เอาประกันอย่างเราๆท่านๆได้เลยในแง่ของสิทธิทางกฎหมายความมั่นคงทางการเงินและความยุ่งยากในการรับบริการหรือเรียกร้องค่าสินไหมในภายภาคหน้าซึ่งอาจทำให้ชีวิตทางการเงินของคุณพลิกผันได้ในชั่วข้ามคืน แม้ข้อเสนอเงื่อนไขคุ้มครองจากประกันภัยออนไลน์เหล่านี้มักจะดึงดูดใจด้วยราคาที่ดูน่าดึงดูดและถูกกว่าแต่ในความเป็นจริงมันอาจเป็นกับดักที่ทำให้ผู้บริโภคถูกแย่งชิงสิทธิคุ้มครองตามกฎหมายไทยไปโดยสิ้นเชิงและต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่ผู้ซื้อต้องแบกรับเองทั้งหมดซึ่งอาจนำไปสู่การสูญเสียเงินออมและผลประโยชน์ทั้งหมดของคุณได้เลย เหตุเพราะกรมธรรม์ที่ซื้อจากบริษัทประกันภัยที่ไม่ได้รับอนุญาตจะไม่ได้รับการคุ้มครองภายใต้กฎหมายไทยทำให้คุณไม่สามารถร้องเรียนต่อสำนักงานคณะกรรมการการและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยสำนักงานคปภ.เพื่อให้ช่วยไกล่เกลี่ยหรือเยียวยาในกรณีที่มีข้อพิพาทหรือถูกปฏิเสธการจ่ายค่าสินไหมและนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามไปโดยสิ้นเชิงเพราะในโลกดิจิทัลที่รวดเร็วนี้การตรวจสอบใบอนุญาตดูเหมือนเป็นเรื่องยุ่งยากแต่ความเสียหายที่ตามมาอาจใหญ่โตกว่าที่คิดเยอะเลย และถ้าบริษัทนั้นประสบปัญหาทางการเงินหรือล้มละลายขึ้นมาล่ะครับ ผู้เอาประกันภัยอย่างคุณจะไม่มีทางใช้กลไกความคุ้มครองจากภาครัฐได้แม้แต่บาทเดียวเช่นกองทุนประกันชีวิตของไทยซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากการซื้อประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพจากบริษัทประกันชีวิตที่ได้รับอนุญาตให้ดำเนินการในประเทศไทยอย่างถูกต้องภายใต้การกำกับดูแลอย่างเข้มงวดจากสำนักงานคปภ.ซึ่งจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายไทยอย่างเคร่งครัดทั้งในด้านการบริการความรับผิดชอบต่อผู้เอาประกันและความมั่นคงทางการเงินโดยสำนักงานคปภ.กำหนดให้บริษัทประกันชีวิตต้องมีอัตราความเพียงพอของเงินกองทุน Capital Adequacy Ratio กา ตามเกณฑ์ที่กำหนดเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับผู้เอาประกันในระยะยาวลองนึกถึงกาเหมือนเป็นเกราะป้องกันที่ช่วยให้บริษัทไม่ล้มครืนง่ายๆและปกป้องเงินของคุณในช่วงวิกฤตเช่นในช่วงเศรษฐกิจถดถอยหรือโรคระบาดใหญ่ นอกจากนี้การซื้อประกันภัยจากต่างประเทศโดยตรงยังมาพร้อมกับความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน FX Risk ที่หลายคนอาจไม่เคยคิดถึงโดยกรมธรรม์ส่วนใหญ่จะระบุเบี้ยประกันและผลประโยชน์เป็นสกุลเงินต่างประเทศเช่นดอลลาร์สหรัฐทำให้ผู้เอาประกันต้องรับภาระจากความผันผวนของค่าเงินบาทเองทั้งหมดซึ่งอาจทำให้คุณเสียเงินจำนวนมากหากค่าเงินไทยลดค่าเช่นในช่วงที่เศรษฐกิจโลกผันผวนจากการค้าสงครามหรือการเมืองระหว่างประเทศ ส่วนการเรียกร้องค่าสินไหมจากบริษัทประกันภัยที่อยู่ต่างประเทศยังมีขั้นตอนที่ซับซ้อนมากต้องเตรียมเอกสารภาอังกฤษการยืนยันข้อมูลข้ามประเทศและอาจต้องจ้างทนายความต่างชาติที่มีความเชี่ยวชาญในกฎหมายท้องถิ่นของประเทศนั้นๆช่วยดำเนินการซึ่งการดำเนินการทางกฎหมายข้ามพรมแดนนี้มีค่าใช้จ่ายสูงมากจนบางครั้งอาจทำให้มีค่าใช้จ่ายสูงกว่ามูลค่ากรมธรรม์ที่ถืออยู่หลายเท่าจุดนี้เองที่มักเป็นจุดอ่อนสำหรับผู้เริ่มต้นเพราะหลายคนคิดว่าประกันออนไลน์สะดวกแต่ลืมไปว่าโลกแห่งกฎหมายระหว่างประเทศอาจกลายเป็นฝันร้ายได้ แต่รอให้ฟังเรื่องน่าสนใจต่อครับและนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่าง อย่างไรก็ตามตัวแทนหรือผู้ชักชวนให้ประชาชนทำประกันชีวิตกับบริษัทประกันภัยต่างประเทศที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทยถือเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกันชีวิตพุทธศักราช 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 83 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่บางคนอาจโต้แย้งว่าการเปิดเสรีตลาดประกันออนไลน์ข้ามพรมแดนอาจนำมาซึ่งการแข่งขันที่ส่งผลดีต่อผู้บริโภคด้วยราคาที่ถูกละ งอแต่แล้วมันจะคุ้มกับความเสี่ยงที่อาจสูญเสียทุกอย่างหรือไม่นี่เป็นประเด็นที่คุ้มค่าที่จะถกเถียงกันครับเพราะในยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกันการควบคุมข้ามพรมแดนเป็นเรื่องท้าทายแต่การป้องกันผู้บริโภคไทยก็สำคัญไม่แพ้กัน ดังนั้นเพื่อป้องกันตนเองจากภัยคุกคามดังกล่าวสมาคมประกันชีวิตไทยแนะนำให้ประชาชน ตรวจสอบใบอนุญาตของบริษัทตัวแทนและนายหน้าผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันคปภ.รอบรู้ของสำนักงานคปภ.ก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งลองนึกถึงมันเหมือนการเช็ค GPS ก่อนออกเดินทางเพื่อไม่ให้หลงทางในโลกประกันภัยที่ซับซ้อน หลีกเลี่ยงการซื้อประกันภัยจากบริษัทต่างชาติที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ดำเนินงานในประเทศไทยผ่านแพลตฟอร์มหรือช่องทางออนไลน์ที่ไม่สามารถยืนยันแหล่งที่มาได้หรือเสนอราคาถูกผิดปกติโดยไม่มีข้อมูลบริษัทอย่างชัดเจนเพราะราคาที่ดูดีเกินจริงอาจเป็นสัญญาณเตือนว่ามีอะไรผิดปกติซ่อนอยู่ เลือกซื้อกรมธรรม์จากบริษัทประกันภัยที่ได้รับอนุญาตในประเทศไทยเท่านั้นเพื่อรับบริการและความคุ้มครองที่ถูกต้องตามกฎหมายไทยและมั่นใจได้ว่าจะได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันซึ่งเป็นเหมือนการเลือกเพื่อนที่น่าเชื่อถือในยามยาก โดยสำนักข่าว InfoCase 30 ตุลาคม 68 แล้วคุณล่ะครับคิดอย่างไรคุณเห็นด้วยกับการเตือนภัยนี้หรือไม่หรือว่าตลาดประกันออนไลน์ข้ามพรมแดนควรได้รับการผ่อนปรนมากขึ้นเพื่อส่งเสริมการแข่งขันบอกความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเลยครับเราอยากรู้ว่าทุกคนมองประเด็นนี้อย่างไรมันอาจช่วยให้ผู้อื่นตระหนักถึงความสำคัญมากขึ้น